หัวข้อที่ห้า เรื่อง วิวัฒนาการการท่องเที่ยวยุคเครื่องจักรไอน้ำ
การท่องเที่ยวยุคเครื่องจักรไอน้ำ เกิดขึ้นเมื่อมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งแรกในประเทศอังกฤษ ช่วงปี คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หรือ สองร้อยห้าสิบแปด ปีก่อน เป็นการปฏิวัติจากแรงงานคนและสัตว์มาเป็นเครื่องจักรไอน้ำ ทำให้งานที่ต้องใช้แรงงานซ้ำๆ ถูกทดแทนด้วยเครื่องจักรไอน้ำ และใช้ถ่านหินเป็นพลังงานทางการผลิต
เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นการใช้เครื่องจักรไอน้ำ มีการเดินทางในสมัยใหม่เกิดขึ้น ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงปี คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ไปจนถึงสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อตอบสนองความต้องการของการขยายตัวทางการค้า จึงทำให้นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษเป็นชาติแรกผลิตเครื่องจักรไอน้ำเพื่อใช้ในโรงงานทอผ้า ในปลายคริสต์ศตวรรษที่สิบแปด มีการนำเครื่องจักรไอน้ำมาใช้ในการเดินเรือและอุตสาหกรรมอื่น ๆ การนำเครื่องจักรมาใช้แทนแรงงานคนมีส่วนสำคัญต่อการปฏิวัติอุตสาหกรรม ซึ่งการกระทำอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เกิดการคิดค้นยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องจักร การขับเคลื่อนด้วยเครื่องจักร โดยใช้พลังงานในรูปแบบที่แตกต่างกันและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังคลิปของเราจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ